ผู้ใหญ่ก็มีเมตตาให้ความสะดวกต่อเราเรียกว่าเมตตามหานิยม
ครับ อ่านี่คือคาถาที่สองครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทั่วประเทศตอนนี้คาถาที่สองคาถาเมตตามหานิยมจากหลวงปู่เสือดำเป็นคาถาที่ถ้าเกิดว่าใครท่องไว้แล้วจะทำให้ตัวของเราเนี่ยนะฮะมีมี
ค้าขาย
มีเสน่ห์ไปไหนคนรักคนชอบพูดจาคนก็หลงไหลคนเชื่อชื่นชอบ
ค้า ค้าขายก็ดีด้วย
ทำมาค้าขายขึ้น
อืมอืม
ยังไงครับเชิญเลยครับ
ญาติโยมจดเตรียมจดจำให้แม่นนะ อิทะคะมะ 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 อิทิเจ อิทิเจ อิทิเจตะโส ตะโส ตะโส คันหาหิ คันหาหิ ถามสา ถามสา สัทธาเทวะ สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง สานังพุทโธภควาติเอาไปเลย
โอ้โห
สิทธิให้ไปเลยประสิทธิให้เลยญาติโยมเจริญพรไปเลยบทนี้แน่นอน
แน่นอน
อ่า
ไปไหนคนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นเจรจา
อืม อืม
ว่ากล่าวอะไรดีหมดบวกหมด
นี่ ถ้าพิธีกรนะกลับไปแล้วท่องได้นะจะขอเงินคุณพ่อคุณแม่มีเท่าไหร่ก็ให้
โอ้โหได้แล้วหลวงปู่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อไปนี้ครับ
ได้เลย อืม
ก่อนขึ้นรายการก่อนทำรายการทุกครั้งเดี๋ยวจะท่องคาถานี้ตลอด
อืม
รูปหน้าได้ไหมหลวงปู่
ได้ที่
รูปหน้าด้วยนะ